สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวนนั่นบักฮุงฮอลแลนด์ผู้ใดเนาะครับนี่
อ๋อ สวนของผมนี่แหละครับ
ครับผมอันชื่อจังไหนเนาะครับผม
ชื่อจีรัตน์ครับ
จิรัตน์เนาะ
ครับ
อ่าพิกัดสวนอยู่ไสครับ
อยู่ไอ้บ้านชัยเจริญครับ
บ้านชัยเจริญเนาะอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบล
ครับ ทางมาประปา
ครับผมอยู่ในอู้วิวสวยงามเนาะข้างหลังเป็นภูเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ประมาณจักเดือนละครับบักฮุงฮอลแลนด์เฮา
แปดเดือนครับ
แปดเดือน
แม่น
เริ่มได้เก็บแล้ว
แม่นครับ
เขาเริ่มปลูกประมาณช่วงไหนนะครับ
มัน
ตอนนี้ตุลาประมาณกุมภา
แม่นครับ แม่น
กุมภามีนาช่วงนั้นแล้งเลยได้เนาะ
แม่น ผ่าแล้งแหน่ติ <chuckles>
ปลูกพาแล้งนะครับ เบิ่งสภาพนะครับ โอ้ขากแห้งนะครับ
เกือบบ่รอดครับ ที่
เกี่ยวบ่รอช่วงเขาปลูกนาแล้งมันมีปัญหาอีหยังแหน่ที่เขาเจอนะครับ
ปัญหาบ่ครับ น้ำติครับ
น้ำหลักๆเลยเนาะ
น้ำบ่ค่อยพอปานใด
ต้นต้นนี้ใส่น้ำจากไสครับ
มีห้วยอยู่ข้างหลังครับ ข้างล่าง
โอ้ใส่น้ำสูบจากห้วยขึ้นมา
ครับ
โอ้แล้วก็ระบบก็เป็นมินิสปริงเกอร์นี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ มินิ
ใส่ต่อต้นไปเลย
ครับ
เรื่องโรคเรื่องแมลงมีบ่ครับ ช่วง
มีครับ
เจออีหยังเนี่ยครับ
ไรแดง ไรแดง โรคก็สิเป็น
เพลี้ยไฟเนาะ
เพลี้ยไฟก็มี มีอยู่ครับ มี
มี
หนอนวัวจั่งซี้
มี ครับ
ครับ
หลักๆก็ไรแดงเท่านี้นะเนาะ
ไรแดง
ช่วงหน้าแล้ง
ครับ
แต่ว่าอันนี้ครับพี่น้อง เริ่มเริ่มได้เก็บผลผลิตแน่แล้ว
ครับ
ว่างระบบน้ำประมาณใดครับ ไอ้หมายถึงว่าเส้นหนึ่งนี่เฮายาวจักต้นจากจากท่อหลักมา
ประมาณหก
หกเจ็ดต้นเนาะ
ครับ
ทุกทุกทุกช่วงเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ทุกช่วงนะครับ นี่ นี่คือท่อเมนเพิ่นนะครับนี่นะครับ ขึ้นว่างตรงไปจังซี่นะครับ ขึ้นไปก็สองสี่หกหกต้นเนาะ
แม่น
นะครับ ลงไปก็หกต้น
หกก็มี
แล้วก็
เจ็ดก็มี
ไปอยู่ทางพุ่นอีกที่หนึ่ง
ครับ
ปลูกระยะห่างประมาณเท่าไหร่นะครับ
สองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบคูณ
สองเมตรห้าสิบคือกัน
สองเมตรห้าสิบเลย
แต่ว่าก็บ่เป๊ะปานใด
ครับตัวนี้ก็คือใส่รถไถยกล่องขึ้นแม่นบ่ครับ
ครับ
อืมเบิ่งครับพี่น้องอู้หมากเป็นตาออนซ่อนนะครับมีแต่เกรดทั้งนั้นเลย
ปูนฝั่งกลางกลาง
พี่ครับ เรื่องน้ำแล้วนะครับ เรื่องน้ำนี่ช่วงแรกก็ฮดดูเนาะ
ดู ดูครับ
เพราะว่ามันถึงช่วงแรกนะครับ ตอนนี้ก็สบายแล้วหญ้านี่เขาตัดเอาอย่างเดียวเลยบ่ครับ หรือว่าฉีดอยู่
ตัดเอาครับ
ตัดเอาอย่างเดียวเลยเนาะ
บ่บ่อยากฉีดปานใด
อืมอู้เป็นตาอ่อนซ้อนครับต้นบ่ค่อยใหญ่ได้ครับ พี่น้องแต่ว่าหน่วยงาม พี่นะครับ แสดงว่าทั้งทั้งนี้มันมันดินงามกว่ากันบ่ครับ หรือจังได
ทางใต้มันบ่แน่น ดินดินบ่คือกัน
อ๋อ คือความแน่นของดินจังซี่บ่
ครับ
อืม
ทางเทิงขุดบ่ลง
ครับหน้าแล้งก็ขุดบ่ลงจังซี่เนาะ
ครับ <laughs> บ่ได้ปรับบ่ได้อันนี้ดินก่อน
อู้พี่พี่น้อง
ปรุงดินก่อน
บัดนี้เราใช้อั่นปุ๋ยนี่มีทั้งเคมีแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่บ่ครับ
แม่นครับ
ปุ๋ยขี้ไก่นี่เราใส่อั่นดูปานใดครับ
สองเดือนเทื่อนี่ครับประมาณ
สองเดือนเทื่อนะครับหว่านรอบโคนเด้อครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นอันใส่นะครับอู้หมากเป็นตาอ่อนซ้อนแฮงครับ ว่าแต่มันเห็นแต่ในอัน YouTube เด้อครับพี่น้อง อันนี้มาเห็นจากสภาพสวนจริงเลยนะครับนี่
บ่ทันได้ตัด
ช่วงนี้นะครับ ไอ้เฮาใส่ปุ๋ยจั่งใดเนาะ
ปุ๋ย
ครับผมใส่สูตรใดใส่
ก็เสมอครับสลับ
สลับกับหยังเนาะ
กับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อ สลับกันแต่ละ
แม่นครับ
บ้านนี้โดนบ่ครับเฮาใส่เทื่อหนึ่ง
ผมใส่สิบมื้อ
สิบมื้อใส่เทื่อหนึ่ง
ครับ
บ้านนี้อันจักไร่ก่อครับอยู่นี่
อยู่นี่ห้าไร่ครับ
หาไร่ใส่เบิดจักสอบครับแต่ละรอบ
สี่ประมาณสี่ศอก
ประมาณสี่สอบ แสดงว่าวิธีการใส่เหรอครับผมหว่านรอบเลยบ่ครับ
หว่านรอบเลยครับ
หว่านรอบโคนต้น
รอบโคนห่างโคนแหน่จักหน่อย
อืม เกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อราช่วงนี้มีปัญหา
มีครับ มีแอนแทรกนี่ล่ะ
เฮาเฮาฉีดไอ้ตัวใดเนาะครับบัดนี้
ก็แอนตาโคครับ ผสมกับอิหยังออติวานี่ล่ะ
โอ้สองสองตัวนี่เนาะ
ครับ ผสม
ฮอร์โมนปุ๋ยทางใบเฮาฉีดบ่ครับช่วงนี้
ฉีดคือกันครับ ฉีดแคลเซียมโบรอน
อืมตัวแคลเซียมโบรอนกับยาเชื้อราเฮาฉีดไปพร้อมกันบ่ครับ หรือว่าแยก
ตอนนี้มันก็ผสมเลยแหล้ว <laughs> ครับ
ผสมไปนำกันเลยเนาะอืมฉีดดูบ่ครับช่วงนี้
อืม อาทิตย์ละเทื่อครับ
อาทิตย์ละเทื่อนะครับ โอ้ ดกขนาด อีกอย่างหนึ่งที่ผมย่างมานี่บ่บ่ค่อยเห็นบ่เห็นโตเป็นไวรัสเลยนี่
อ๋อ บ่ทัน บ่มีเลยครับปลูกใหม่
บ่มีเลยแม่นบ่ครับเฮาอาจจะปลูกปีแรกบ่หรือจั่งใดครับ
บ่ ปีแรก
ในในปีแรก
ครับ ประเดิมปีแรกเลย
โอ้ สุดยอดอีหลี
กำลังลองนำเพิ่น
ครับ ปันเบี้ยนี่เฮาซื้อมาหรือว่าเพาะเองครับ
ผมสั่งเม็ดมาเพาะครับ
สั่งเม็ดมาแล้วก็มาเพาะเอง
ครับ
อืม สุดยอดเลย เป็นพันธุ์อิหยังก่อครับ ฮอลแลนด์สายใดนี่
บ่รู้ <laughs> ฮอลแลนด์
รู้แต่ว่าเป็นฮอลแลนด์เนาะ
สั่ง ครับ ในเน็ตนี่ล่ะ
โอ้ ครับ ช่วงนี้ได้จักกิโลล่ะครับ อันเก็บมานี่
ก็ไล่มาเรื่อยๆครับ
มันสิหลายขึ้นเรื่อยเลยเนาะ ได้เกรด A แน่อยู่ครับ
เกรดเกรดหลายอยู่เดะครับ
เกรดหลายเนาะเพราะว่ามีแต่หน่วยงามๆครับ เบิ่งสังเกตตั้งแต่ยอดนะครับ โอ้จนสุดปุ๊ดเลย
ผิวมันดีอยู่นะ
ผิวงามแห้ง <laughs> โอ้เป็นดีเลยผิวงามเลยนะครับ นี่ โอ้ ได้อันนี้ แมงมันทองนี่เฮามีได้ล่อบ่ครับ หรือจังไดครับ
บ่ครับบ่ทันมีเลยล่ะ
แสดงว่าสวนเฮาบ่มีปัญหาตัวนี้เนาะ
ในแปลง ครับ
ในเรื่องของเชื้อราใบใบแห้งใบเหี่ยวนี่ก็ถือว่าหน่อยเนาะครับเนาะ
น้อยครับบ่ค่อยเห็น
อาจจะได้เป็นการป้องกันที่ดีนะครับ ตัวไวรัสนี่บ่เห็นเลยว่าซั่นต่อ
ครับบ่ทันมี
โอ้แน่นอนแน่นอน พี่ครับพี่น้อง เป็นตาออนซ่อนเงินน้ำเพิ่นนะครับ ถือว่าปีแรกปุ่นยังงามเลย ถ้าสมมุติว่ามีผู้อยากปลูกน้ำนี่ เป็นตาปลูกบ่ครับ
ก็ผมก็ว่าเป็นตาไปอยู่เดะล่ะ
เป็นตาอยู่เนาะ
เนาะ
ว่างว่างนี่นี่เคยปลูกอีหยังมาก่อนครับ ก่อนที่เฮาสิมาปลูกตัวนี้
ปลูกบักแตงครับ แตงกวา
แตงกวาเฮานี่เนาะ
บักแฟงก็เคยปลูก อือ
เต็มพื้นที่เลยวันต่อโอ้
ครับ ข้าวโพดจั่งซี้
เฮ็ดสวนมา
ครับ
บ้านนี้เป็นจังไดครับ คือเอ่ออยากมาปลูกตัวนี้
รู้จักจากหมู่ครับ
ครับ
หมู่เพิ่นปลูก เพิ่นได้หั้นนะ
เออ
ก็เลยไป ก็เลยลองมาปลูกเบิ่งครับ
ครับถือว่าผ่านเลยครับพี่น้องบ้านเฮาเป็นตาออนซ่อนแฮงนะครับ ขอเบอร์โทรไว้จักนิดนึงเพื่อแบบว่ามีคนอยากปรึกษาเวลาเขาสิปลูกจังซี่นะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
หนึ่งศูนย์สองเจ็ดเนาะ
ครับ
โอเคนะครับสำหรับมื้อนี้ก็รบกวนพี่ไว้ซ้ำนี้ก่อนขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับผม